สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้ครับ อายุเพิ่งจะ10 วันเท่านั้นนะครับ เป็นบีฟมาสเตอร์นะครับ ลูกผสม S1 อายุเพียง10 วันเท่านั้นครับ แต่10 วันเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นนะครับว่า ความสำคัญของ การเลือกแม่พันธุ์ที่ดีเนี่ย มันจะส่งไปยังลูกครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกของชาโรเล่นะครับ เบอร์ 42 เดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่ แต่ตอนนี้ให้ดูลูกก่อน ตัวมันใหญ่มากครับ10 วันเท่านั้นนะครับ ใหญ่ แล้วก็หนา หนามากครับตัวนี้ นี่นะฮะ เป็นตัวผู้ครับ เป็นตัวผู้นะครับ สิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นความสำคัญก็คือ มันเกิดจากแม่ที่แม่พื้นฐานที่ดี นะครับ แม่พื้นฐานที่ดีมากๆ ท่านดูนะตัวของมันเนี่ย10 วันกับตัวอื่นๆเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย เห็นไหมอันนั้นตัว หย่านมหลายเดือนแล้วนะครับ กับตัวของมันเองเนี่ย10 วันเนี่ย มันโตมาก โตจนผมรู้สึกว่าโอ้โห นี่เพิ่ง10 วันเองนะครับ เกือบเกือบเท่าอายุประมาณสัก2 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ถ้าท่านเลือกแม่พื้นฐานที่ดี นะครับ ลูกออกมาเนี่ยก็จะเป็นผลผลิตที่ดี แล้ว แน่นอนครับตัวผู้เราอนาคตก็คือชั่งน้ำหนักขายกิโลอยู่แล้วครับ ขายเนื้อเอาเข้าระบบขุน ผลตอบแทนในระยะเวลาอันสั้นเนี่ย น้ำหนักที่ได้เยอะท่านก็จะได้ราคาที่มากขึ้นนะครับ นี่ให้ดูนะครับเนี่ยว่า <coughs> นี่นะฮะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เดี๋ยวพาไปดูแม่ครับ พาไปดูแม่เขา แม่เขาอยู่ในคอกครับ มาดูกัน คลิปนี้ผมอยากให้ทุกท่าน ได้เห็นความสำคัญของแม่พื้นฐาน แม่พื้นฐานที่ดีนะครับ แม่พื้นฐานที่ดี ก็จะทำให้ ได้ผลผลิตรุ่นลูกที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันก็จะออกมาเนี่ยร่างดีแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือแม่เขาครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ เป็นชาโรเล่ ขนาดใหญ่ครับ น้ำหนักแม่เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับว่าน้ำหนักแม่เนี่ย ประมาณตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 700-800 โล เนี่ยครับ ตัวนี้ นะครับตัวลูกเมื่อกี้เป็นลูกตัวที่สองของเขาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นลูกตัวที่สองของเขาแล้วนี่นะครับแม่เขาเนี่ย เป็นผมว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมาก เราก็คงจะเก็บแม่นี้นะครับไว้ทำเป็นแม่บล็อก ในรุ่นต่อไปนะครับก็คงจะผลิตลูกนะครับนี่เบอร์42นะครับ A23 42นะครับชาโรเล่ไซยักษ์เลยนะฮะ นี่คือแม่ของเขา นะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะลำตัวยาวด้วยครับแม่เขาได้ยาวได้ใหญ่ นะครับ